มาครับผมวันนี้พี่นนท์มาหาหอยขมกับคุณพ่อนะครับผมและครอบครัว Enjoy นะครับนี่คุณพ่อส่งกาบโหนดมาให้แล้วนะครับกาบตาลนะครับผมใบตาลนะครับมันเกาะอยู่ที่ใบตาลนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันภาคใต้เรียกว่ากาบโหนดนะครับผมใบโหนดนะครับนี่ มันจะเกาะแบบนี้เลยครับผมนี่ไซส์กำลังสวยๆนะครับเดี๋ยวพี่นนท์จะหาเก็บเฉพาะไซส์สวยๆนะครับผมตัวเล็กเราไม่เอานะครับ นี่ครับผมมันเกาะอยู่ที่ใบตาลแบบนี้นะครับใครเคยไปหาหอยขมบ้างครับผมหามาจากไหนนะครับนี่ที่พี่นนท์ไปหานะมันเกาะอยู่ที่ใบตาลนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ นี่ตัวเล็กๆเราไม่เอานะครับเนี่ยเห็นไหมทุกซอกทุกมุมมีหมดอะครับมันมีเยอะเลยนะครับแต่ว่าเราต้องรีบมาตอนเช้าๆนะครับผมถ้าเกิดว่าแดดออกแล้วมันจะลงนะครับผมไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน นี่ตรงนี้หลายตัวเลยนะครับอ่าไซส์ประมาณนี้ก็พอได้ครับผมไม่เล็กมากครับตัวเล็กไม่เอานะครับผมตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วนะครับผมไปหามาตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนให้มันคลายขี้โคลนนะครับแช่ไว้หนึ่งคืนพอมันคลายขี้โคลนจากตัวมันนะครับผมเราก็เอามาสับตูดได้เลยนะครับสับตูดในลักษณะนี้นะครับนี่เวลาเรากินนะครับเวลาเราจุ๊บมันจะได้จุ๊บออกนะครับผมจุ๊บขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าไม่สับตูดจุ๊บไม่ขึ้นนะครับผมขั้นตอนการทำนะครับผมตั้งน้ำกะทินะครับแล้วก็ใส่พริกแกงสูตรคุณแม่นะครับผมแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลออกส้มๆนะครับผมแบบนี้เลยนะครับอันนี้คุณแม่เป็นคนทำนะครับผมพี่นนท์มาถ่ายนะครับนี่ก็ใส่หอยไปเลยนะครับผมใส่หอยขมที่เราสับตูดมาแล้วนะครับใส่หอยได้แล้วแล้วก็คนให้ทั่วนะครับอ่าแล้วก็รอน้ำเดือดอีกหนึ่งรอบนะครับผมกลิ่นเริ่มมาครับผมพอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือใส่ผงชูรสนะครับ แล้วก็ใส่ปลากระป๋องเข้าไปด้วยนะครับคุณแม่ใส่สองกระป๋องนะครับผมมันจะได้มีเนื้อหน่อยนะครับจากนั้นเราก็คนครับผมอย่าคนให้โดนปลากระป๋องนะครับเดี๋ยวมันจะเละนี่นี่เดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับ enjoy ครับผม สวัสดีครับพี่นนท์พากิน อี พี สิบเอ็ด นะครับผมวันนี้นะครับหอยขมนะครับผมนี่สูตรคุณแม่นะครับคุณแม่เป็นคนทำเลยนะครับผมแกงหอยขมนะครับโอเคมาเดี๋ยวเริ่มตัวแรกนะครับ นี่ทุกคนมันจะมี เปลือกอยู่ด้วยนะเนี่ยมันจะมีตัวปิดฝามันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับผม อ่ะจุ๊บก่อนเลยตัวแรกครับผมจัดไป อือหือ เข้มข้น หรือว่าใครจุ๊บไม่เป็นนะครับ ใช้ไม้จิ้มฟันได้นะครับผมจิ้มปึ๊บ ปึ๊บนี่ เนื้อของเขาก็จะ เป็นประมาณนี้ครับผมเห็นไหม อืม อร่อย ใครเคยกินบ้างครับผมบ้านใครเรียกว่าอะไรบ้าง แต่พี่นนท์ที่พี่นนท์เคยได้ยินนะมีหอยจูบด้วยนะหอยจูบภาษาอีสานหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมถ้าพี่นนท์จำไม่ผิด อืมจุ๊บแบบนี้เลย นี่ทุกคนโอ้โหร้อนร้อน อืม อืม แบบนี้เลยครับผมจุ๊บ นี่จุ๊บ อืม สุดยอด อร่อยอร่อย ต้องตักนะ เดี๋ยวหาตัวใหญ่ๆก่อน นี่ ตัวนี้เลยครับผมเอ้ย ตัวเบลเริ่ม อือหือ วันนี้ก็มานั่งกินบรรยากาศในบ้านนะครับผมข้างนอกอากาศร้อนนะครับ อืม ตัวใหญ่ตัวบิ๊กบึ้มเลยตัวนี้ ทุกคนโอ้โหร้อนร้อนร้อน อือหือ เสียงดังฟังชัดทุกคน อร่อยเลย นี่ ข้างในมันจะมีกรึบกรึบกรึบด้วยนะครับผมคือตัวลูกมันนะครับตัวลูกตัวเล็กๆที่อยู่ในท้องมันแหละ อร่อยครับผม เคี้ยวไปก็กรึบกรึบกรึบนี่ตัวใหญ่ทุกคน อือหือ ร้อนนิ้วร้อนนิ้วกำลังร้อนๆเลย มีปลากระป๋องด้วยนะครับคุณแม่ใส่ปลากระป๋องไปสองกระป๋องด้วยนะเนี่ย อืม ปลากระป๋องพอมาอยู่ในแกงหอยขมก็อร่อยเหมือนกันนะครับ อืม อืม สุดยอดสุดยอด อืมตัวตัวนี้ตัวใหญ่อีกแล้วทุกคนเห็นไหมมันจะมีฝาปิดแบบนี้เห็นไหมเราต้องเอาออกก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าใครจุ๊บไม่เป็นนะครับจุ๊บไอ้ฝาเนี่ยเข้าไปในคอเนี่ยมันอาจจะบาดคอได้นะครับเราต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะถ้าใครจุ๊บไม่เป็นนะครับผมเอาตัวนี้ออกก่อน นี่มันก็จะมีเนื้อข้างในแบบนี้เราก็จุ๊บได้เลย อือหือ มีลูกด้วยตัวนี้มีลูกด้วยกรึบกรึบกรึบอร่อย อืม เนี่ยมันมีฝาปิดอีกแล้วทุกคนเห็นไหม เราต้องเขี่ยฝาปิดออกก่อน เนี่ย ปึ๊บนี่ฝาปิดมัน อ่าเราออกแล้วเราก็จุ๊บได้เลย อือจุ๊บไม่ขึ้น อือหือมาแล้ว เดี๋ยวพี่นนท์จะแกะตัวใหญ่ให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไหนละ อ่ะตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เดี๋ยวพี่นนท์ จิ้มมาให้ดูสักหนึ่งตัว ปึ๊บนี่เราใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มเอาก็ได้นะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม อือหือ อร่อยนะครับผม เนี่ย อืมเนี่ยนะ มันจะติดฝามา อือหือ จุ๊บจับจุ๊บจับอร่อยมาก ใครอยากเกิดเป็นหอยขมบ้างทุกคน ใครอยากเกิดเป็นหอยขมบ้าง ขนาดอยู่ในขี้ตมอ่ะเขายังงมมาจุ๊บเลย อือหือ ที่พี่นนท์ไปหามามันอยู่ที่กาบโหนดนะครับผม มันเกาะอยู่ที่กาบตาลอ่ะ กาบตาลภาษาใต้เรียกกาบโหนดนะครับ ต้นโหนดนะครับ มันเกาะอยู่ที่กาบตาลนะครับ เราก็ ไปเก็บมา อืม อร่อยครับผม มาตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย นี่เน้นเน้น อืม สุดยอด โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนี่กินไปหลายตัวมากนะครับ ประมาณ ประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่นนท์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ